สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick A Card Mini กันดีกว่า ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคืออะไร อันนี้คือไพ่หมายเลขหนึ่ง อันนี้คือไพ่หมายเลขสอง แล้วก็ไพ่หมายเลขสาม หรือให้เพื่อนๆเลขหนึ่งเลือกหนึ่ง สอง สามก็ได้นะคะอ่ะเรามาเริ่มเลย คนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งก็คือสี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าหมายความว่าหลังจากที่เขาจะทำหลังจากนี้คือหนึ่งถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันเขาจะจีบคุณอย่างจริงจัง เขาจะมองถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังขึ้น ถ้าเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ในอนาคตเขาอาจจะพูดถึงอนาคตในเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวนะคะ การทำอะไรที่มันจริงจัง อาจจะวางแผนการซื้อบ้าน หรือสร้างอนาคตไปกับคุณนะคะ เอ่อ คุณคนนี้อาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ สิ่งที่เขาจะทำกับคุณนะคะ ต่อจากนี้คืออะไร อาจจะมีการเริ่มต้นกันใหม่ ถ้ากรณีที่เลิกลากันไป หรือว่ายังไม่ได้สานสัมพันธ์สักที อาจจะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์นะคะ อ่าเริ่มจีบ เริ่มคุยนะคะ เริ่ม เริ่มที่จะแบบว่าถ้าคุยกันมานานแล้วก็อาจจะเริ่มให้สถานะ หรือเริ่มพูดถึงสถานะนะคะ เริ่มแบบจะอยากคบ เริ่มอยากจะทำให้คุณเห็นว่าเนี่ย เรามีการเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สาม อ่า เขาคงจะจับคุณมากอดแน่นๆนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะจูบกันด้วยเนาะ มันอาจจะเป็นความรักที่โรแมนติกนิดนึงนะคะสำหรับกองนี้ อาจจะขอคุณเป็นแฟน อาจจะเซอร์ไพรส์ขอคุณแต่งงาน หรืออาจจะขอคุณคบ หรืออาจจะมีการแบบพาคุณไปแบบหวานโรแมนติกนะคะ อันนี้มันจะเป็นการสัมผัสสัมผัสทางกายด้วยนะ ให้ความอบอุ่นแก่กัน ซึ่งน่ารักนะคะ เป็นคู่ที่โรแมนติกมากๆเลย ก็คนนี้อาจจะเป็นราศีเมถุนนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ใครต้องการอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะมีแบบแชทนะคะ หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า สี่คำถามร้อยนะคะ เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ